นราธิวาสมีจุด car camping ที่วิว welcome มาก ๆ ค่ะ มาที่อ่าวมะนาวเขาตันหยงนะคะ car camping เข้าทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ CLC 1นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ วันนี้มาที่อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยงค่ะ อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่นี่มีจุด car camp ด้วยนะคะ เขาเตรียมการไว้แล้ว อยู่ริมทะเลเลยสวยมากค่ะ เข้ามาจากทางเข้านิดเดียวนะคะ ยังไม่มีค่าบริการรีบมา เพราะว่าที่นี่ยังเตรียมการอยู่ค่ะ มีน้ำมีไฟแต่ว่าไฟนี่ต้องลากสายนิดนึงค่ะ วิวสวยมากๆค่ะ ก็ตามนี้เลยค่ะ มานราธิวาสเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ อุทยานแห่งชาติ อ่าวมะนาวเขาตันหยง เชิญค่ะ โอเค แล้วก็มาสแตมป์พาสปอร์ตด้วยนะคะ นี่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 ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่ภาคใต้นะคะ CLC 1นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ อยู่ที่เลโปยาแคมปิ้งนะคะ น้องน้ำตาลจอดริมทะเลเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีชายหาดยาวไปตลอดเลยค่ะ อาจจะมีลานแคมป์เยอะนะคะ แต่วันนี้พี่ใหม่จอดที่เลโปยาค่ะ ค่าจอดก็คือคนเนี่ยคิด150แล้วก็ค่าไฟรถเนี่ยอีก100ค่ะ250ค่ะ เลโปยาจะเป็นดินทรายนิดนึงนะคะ น้องน้ำตาลนี่ไม่ได้ four wheel แต่ว่าก็พยายามขับมาได้ไม่ติดนะคะ ขึ้นมาที่ริมทะเลได้เลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะที่เลโปยาอยู่นครศรีธรรมราชท่าศาลาค่ะ ใครไปใครมาที่ภาคใต้ท่าศาลาก็หาที่จอดดู อันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะคะ แต่ว่าก็คงมีหลายที่เอามาแชร์กันนะคะ ใครไปที่ไหน ตรงนี้สวยค่ะพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะคะเช้าเช้าพระอาทิตย์สวยเลยค่ะ มาเลโปย่าได้นะคะ150 บาทต่อคนค่ะเจ้าพี่ค่ะ CLC 1นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ มีแคมป์เรดี้คีรีวงศ์นะคะ วันที่ 6 แต่ว่าวันนี้เราพักกลางทางค่ะ 3 วันถึงนครนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมพรค่ะ แคมป์ลีลาดีบาร์ค่ะ อ้าวใครมาหนึ่งคัน เดี๋ยวเราไปทักทายนะคะ แต่ว่าหาดตรงนี้สวยสวยมาก ๆ เลยค่ะ เป็นส่วนที่สวยที่สุดในสพีนะคะ เราเลือกตรงนี้เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ ถ้าเกิดใครไปใครมาก็แวะมาที่ลีลาดีบาร์นะคะ วันนี้ฝนตกปล่อยๆค่ะ คาราโอเกะของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูนะคะ อาจจะไม่ได้คาราโอเกะแต่ว่าเราจะทานข้าวเย็นกัน แล้วก็เจอกันที่คีรีวงศ์ <laughs> วันที่ 6 กันยาค่ะ ใครตามมายังมาได้นะคะ
เลยเขาชอบร้องคาราโอเกะ
สวัสดีครับ
ชอบ แคมป์อาเจแคมปิ้ง
อาเตียแคมปิ้งครับที่นี่
อันนี้ที่เจ้าของค่ะ
อยู่ ครับผม
อืม
อยู่ อำเภอเมือง
อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืมอืมอืม
น่าจะมีแคมป์เดียวและที่ติดอำเภอเมือง
อืม
เนาะ
แล้วก็ติดแม่น้ำด้วย
อยู่ริมแม่น้ำตาปี
อ้าวดูแม่น้ำ
ครับอยู่แม่น้ำตาปีเชิญแวะมาปาร์ตี้ได้เลย
นี่
อัน
นะ
อืม
นี้พี่ก้องนะคะเป็นสมาชิกของ CLC เมื่อวานนี้
ครับผมไม่
มาต้อนรับสมาชิก
ใหม่ๆเลยสมาชิกใหม่สดๆยินดี
สดๆจริงๆเลยครับ เดี๋ยวนี้จะ ย่างกุ้งแม่น้ำให้กิน
เอามีแล้วตัวใหญ่มาก
กุ้งแม่น้ำตาปี
โอ้โห
นะครับ ก็มี ทีเด็ดก็คือแกงเหลือง
มีอะไร ทีเด็ด เอามีทีเด็ดด้วย
แกงส้มปลาแม่น้ำเลย
วันนี้ใครไม่มาถือว่าพลาดนะคร่ับ
นี
<laughs>
มึกที่ขาดไม่ได้คือหมึกหอมนะครับ
เอามึกอีกมึกไปดู
นี่หมึกหอม
เลยค่ะขอบคุณพี่ก้องที่ต้อนรับนะคะสมาชิก
ครับครับ
CLC มาได้นะคะที่อาเตียแคมปิ้งค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ใหม่ถึงคลองวานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะพี่ใหม่อยู่ที่คลองวานเป็นคลองวานที่พี่ใหม่อยากมามานานแล้วค่ะแล้วก็พี่ใหม่ได้จอดรถแล้วนะคะจอดที่บ้านของคนที่เพิ่งรู้จักเมื่อกี้ค่ะขอดิวเขาค่ะให้เสียบไฟได้พอดีเรามีห้องน้ำเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดที่คลองวานค่ะคลองวาน เป็นแบบนี้ค่ะเป็นที่เล็กๆค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นที่ที่มีอะไรซ่อนอยู่เยอะนะคะเดี๋ยววันนี้ไปพาเที่ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปตลาดเช้าด้วย มาอยู่คลองวานกันค่ะวันนี้ รถจอดตรงนั้นรถจอดตรงนั้นไปตลาดกันไปตลาด เล่นอะไรกันเอ่ย
เล่นซ่อนแอบครับ
เดี๋ยวอยู่ด้วยนะวันนี้ สวัสดีค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะวันนี้อยู่ที่ วนอุทยานตาม่องลายที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะวนอุทยานก็จะขนาดย่อมกว่าอุทยานนิดนึงนะคะที่โดยรอบเนี่ยก็คือสะอาดสะอาดก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ อยากให้มานะคะ เพิ่งเคยมาชอบมากที่นี่ค่ะเดี๋ยวจะกลับมาอีกค่ะแนะนำให้มาค่ะจะเล็กๆหน่อยแต่สะอาดแล้วก็ friendly แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ staff เนี่ยค่ะเป็นกันเองแล้วก็มีไฟมีน้ำนะคะพื้นที่กางเต็นท์ก็จะอยู่ข้างในหน่อยแต่ถ้าเรามา พา camping ก็จะริมทะเลเลยล่ะค่ะก็ลากสายไฟมาได้นะคะ ก็ มาที่ตาม่องลายนะคะประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ชอบเดี๋ยวจะกลับมาอีก สวัสดีค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ อยู่ที่หาดเจ้าไหมจังหวัดตรังค่ะ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมค่ะ จอดที่ได้ที่สวัสดิการนะคะ จะมีปลั๊ก หนึ่งปลั๊กกันนะคะเขายังไม่ได้มีที่จอดให้คาแคมป์โดยเป็นงานเป็นการนะคะ แต่ว่าเรามีไฟใช้มีก๊อกน้ำนะคะ ก็เสียค่าจอดตาม rate ของอุทยานนะคะ คือ 300 บาทค่ะ ก็มาที่ตรังก็แวะปากเมงเมื่อวานนี้แวะปากเมงนะคะ แล้วก็อันนี้หาดเจ้าไหมค่ะ เหมาลานไปเรียบร้อยค่ะ เหมาลานไปเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ อยู่อุทยานก็ปลอดภัยดีค่ะ ใครมาตรังก็ มาที่หาดเจ้าไหมได้นะคะ มาสแตมป์ตาอุทยานกันนะคะ ดีค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ อยู่ที่ Sunset Eco Camp ค่ะ อยู่ที่สตูลค่ะ ใกล้ๆอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตาค่ะ เรามา พี่ๆอีกแล้วนะคะ ทางใต้ค่ะ <laughs> มาสี่คัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะ วิวสวย แพนไปหน่อยค่ะ มีเรือให้พายด้วยนะคะ คนละ150ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวรอบๆให้ดูนะคะ ห้องพักสวยมากสะอาดมาก เจ้าของใจดีมากค่ะ มาที่สตูลนะคะ Sunset Eco Camp ค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้าของตัวจริงน้องอะไรคะ
น้องหมันครับสวัสดีครับ
น้องหมัดคะ ที่นี่ชื่ออะไรคะ
ขอบคุณมาก ที่นี่ชื่อ The Sunset Eco Camp ครับ
Eco Camp ค่ามาแคมป์ที่นี่เท่าไหร่คะ
คิดค่าบริการคนละ150 บาท
ก็มีไฟเสียบนะคะ ใกล้ทะเลมากเลยค่ะ มันจะน้ำตาลจอดนี่ แทนแทนพระอาทิตย์กำลังจะตก พระอาทิตย์กำลังจะตก สวัสดีค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ พี่ใหม่อยู่กระบี่ค่ะ กระบี่มีที่จอดที่อ่าวนพรัตน์ธารานะคะ จะเชื่อมอยู่กับ อ่าวนาง สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อ่าวนาง แล้วก็ หาดนพรัตน์ธาราค่ะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราจะอยู่ทางนู้นนะคะ ลานกลางเต็นท์จะอยู่โซนนี้นะคะ จะมีลานกลางเต็นท์เขียนชื่อไว้ชัดเจนเลยนะคะ มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ น้ำก็ต่อจากห้องน้ำสายยางมีนะคะ มีห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะ แต่ว่าลานกลางเต็นท์ ก็ไม่ค่อยมีใครใช้บริการนะคะ เราก็เลยได้จอดตรงนี้ ตรงนี้มีไฟให้เสียบอยู่ข้างหน้าโซนข้างหน้าเลยค่ะ ถ้าใคร มาที่กระบี่จะจอดที่หาดนพรัตน์ธาราก็ลองมาที่จุดกลางเต็นท์นี้ดูนะคะ ของหาดนพรัตน์ธาราค่ะ ค่าจอดสวัสดีค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ วันนี้พี่ใหม่ยังอยู่ทริปใต้นะคะ เรามาทริปย่อยกันกับ เพื่อนพี่น้องค่ะ ที่เป็นชาวใต้รวมกันมานะคะ พี่อ้อมเป็นตัวแทนค่ะ ขอบคุณมากนะคะยังรับทุกๆคนถ้าเกิดสมาชิกมาที่ใต้ก็บอกแก๊งใต้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
น่ารักมาก
ยินดีค่ะ
รถอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้เราเหมาลานค่ะ อยู่ที่ วิถีตังค่ะ อยู่ที่อำเภอห้วยยอดนะคะ ค่าจอดเนี่ยคันละ200มีน้ำอุ่น แล้วก็มีไฟพร้อมเลยค่ะ ตู้ใหญ่ เขาบริการดีมากนะคะ ขอบคุณคุณวิถีด้วยนะคะ เมื่อคืนมาต้อนรับด้วยตัวเองเลย เดี๋ยวเอารูปแปะลงไปให้นะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ
บอก บอกมาใหม่
เมื่อวานต้อนรับดีมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ยูด้วยนะคะ เตรียมทุกอย่างไว้พี่ครีมด้วยค่ะ แล้วก็พี่ต้อยค่ะ ที่เป็นเพื่อนใหม่ เราจะเจอเพื่อนใหม่ได้กันเสมอนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็น Lady Parking Camp Lady Club ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ CLC 1 นาทีกับพี่ใหม่ค่ะ เช้านี้น้องน้ำตาล มาจนได้ค่ะเสม็ดนางชีค่ะ ที่จุดชมวิวอ่าวโตหลีนะคะ คือ มันชันมากนะคะ แต่สรุปแล้วก็คือรถไหวค่ะ ทายว่าคนไหวไหม คนไม่ไหวนะคะ มีเจ้าของลานน้องนะคะ ขับขึ้นมาให้ค่ะ ค่าจอดนี่300แล้วก็ค่าไฟที่ต้องเสียเพิ่มอีก150นะคะ น้ำตาลจอดที่ อ่าวโตหลี จุดชมวิว 450 ค่ะ ก็ อยู่ได้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครมาก็คือจะจอดได้แค่ส่วนตรงนี้ได้รถแคมป์ได้1คันนะคะ นอกนั้นก็เป็นที่จอดรถปกติค่ะ แล้วก็เป็นเต็นท์เราได้ผลลัพธ์ออกมาคือรถขึ้นมาไหวนะคะ แต่ว่า คน ไม่ได้ขับเอง